สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนู แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นค่ะ วัตถุดิบที่มีเราก็จะมีหัวหอม พริกแห้ง วุ้นเส้น ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด และก็ใบแมงลักค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเนื้อไก่ค่ะ นำต้นหอมผักชีของเรามาล้างเพื่อที่จะได้นำไปหั่นตำพริกแกงค่ะ เมื่อเราหั่นเครื่องพริกแกงแล้วเราก็จะนำลงมาตำหยาบๆหรือละเอียดก็ได้ค่ะ นำวุ้นเส้นลงไปแช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ หลังจากเครื่องแกงของเราเดือดแล้ว เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ให้เนื้อไก่สุกค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกได้ที่แล้วเราก็จะ เติมรสลงไปด้วยรสดีค่ะ ชูรส และก็น้ำปลาค่ะ เนื้อไก่สุกแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ชิมดูรสชาติของเราว่าได้หรือยัง เมื่อรสชาติของเราได้แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ น่ารับประทานมากค่ะ เมนูง่ายๆค่ะสำหรับเมนูแกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้น ทำได้ง่ายๆ เมื่อเราใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้ว เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งหรือสองนาที ให้หอมผักชีของเราสุก เราก็จะเตรียมที่จะใส่ภาชนะ รับประทานได้เลยค่ะ